ของเซอร์ไพรส์จาก Miniso character ตัวใหม่
สนูปี้
แม่ยังนึกไม่ออกเลยว่าคืออะไร
จำไม่ได้เหรอแม่ชอบมา
จะไม่ได้ โอ้
โอ้
อันนี้สนุกมากแม่ชอบ ทำอะไรอะ
แบบกำลังคิดอยู่
อ้าว
โอ้ย
เฌอแตมมีปัญหาเขาแก้มใหญ่ กลุ้มใจที่เราแก้มใหญ่ที่สุดในกลุ่มคอมเมนต์บอกแม่หน่อยสิว่าเฌอแตมอะแก้มใหญ่ไปหรือเปล่า เฌอแตมคะ
คะ
วันนี้แม่มีของเซอร์ไพรส์มาจาก Miniso Miniso เขามีของมาจาก character ตัวใหม่
Spongebob
ไม่ใช่ Spongebob คือคอลเลกชันที่เรามีไปแล้วนะคะ นี่เรามีคอลเลกชันไข่เซอร์ไพรส์ Spongebob นะ แต่วันนี้ที่จะมาเปิดไม่ใช่ Spongebob
แล้วคืออะไรเหรอคะ
ให้ถ่ายบอกก่อนว่าเป็นสัตว์
ไก่
ไม่ใช่ไก่ เป็นการ์ตูนที่มีชื่อเสียงโด่งดังและคนชอบเยอะมาก
Tom and Jerry
ไม่ใช่ ใบ้ให้ว่าเป็นหมา
สนูปี้
ใช่แล้วเฌอแตมชอบปะ
ชอบค่ะ
สนุปปี้ character โปรดของเฌอแตมเลย แม่ไปช้อปปิ้งมาแล้ว นี่เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันว่ามีอะไรบ้างไหนๆ Spongebob มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้ที่แม่มาเปิดเล่นกับเฌอแตมนะคะ แม่ถ่ายลงที่เพจแล้วก็ IG Tam Story นะคะ ไปดูกันได้นะ
ขอดูสนูปี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ งั้นเราเอาน้องบ๊อบลงก่อนแล้วเรามาดูสนุปปี้กันสำหรับสนุปปี้อย่างแรกเฌอแตมต้องชอบแน่นอนทาดา
ผ้าห่มน่ารักอะค่ะ
นุ่มมาก กระดาษที่รัดรอบๆก็เป็นลายสนุปปี้นะคะ แล้วก็มีความนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มมากเลย ดูสิว่าลายจะหน้าตาเป็นยังไง หุย
โห
สวยไหม
โอ้ my god
นี่
เขียนว่าอะไรอะคะ
อ่านสิ
Space Traveler
Space Traveler แปลว่าอะไรคะ
พวกคนที่ travel ในยานอวกาศนะคะ
นักท่องอวกาศแบบนี้ใช่ไหม
ใช่นุ่ม
ผืนใหญ่ด้วยนะ
นุ่มมากเลยค่ะ
เอาไว้ใส่ในรถนะคะ เวลาหนาวๆมาห่มก็ได้ หรือว่าห่มที่บ้านก็ได้ ชิ้นต่อไป อันนี้แม่ชอบมาก 1 2 3ชาดา
อะไรอ่ะโอ้ กระเป๋าเหรอคะ
กระเป๋าค่ะ คอลเลคชันนี้สนุปปี้เป็นมนุษย์อวกาศสีชมพูม่วงนะคะ สีนี้แม่ชอบมากเฌอแตมคิดว่ากระเป๋าใบนี้เก็บร้อนเก็บเย็นได้ไหม
เก็บได้ค่ะ
แม่ก็ว่างั้นแหละ
ฉันเห็นสีทองทองแล้ว
เย่เป็นกระเป๋าเก็บความร้อนเก็บความเย็นนะคะ ใส่อาหารใส่ขนมไว้จะได้รักษาอุณหภูมิ มีกระเป๋าแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีอะไรคะเฌอแตม
พวงกุญแจ
ฮะทำไมต้องมีพวงกุญแจอะกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าเก็บอะไร
ไอติม
ไอติมอะไรกล่องขนม
อ๋อแป๊บนึงนะคะ
ทำอะไรอะ
ฉันคิดว่ามันจะเหมือนกับอยู่ในสเปซอะที่มันจะวับวับวับ
มันอยู่ในอวกาศเหรอวันก่อนนะแม่เห็นเฌอแตมเดินหาซื้อกล่องขนมอยู่ปะใช่ไหม
ค่ะ
แม่ก็เลยเอากล่องขนมมาให้เฌอแตมนะคะลายน่ารักไหม สีก็น่ารักชมพูม่วง
สองชั้นด้วยค่ะ
ข้างล่างก็มีช่องแบ่งอย่างนี้นะคะแล้วก็ข้างบนอะทำเป็นจานได้ไง
ฉันคิดว่าฉันจะเอาอันนี้ไปเก็บกินค่ะ
เก็บกินคืออะไร
ก็ไปเก็บของกินในนี้ไง
เอาไปโรงเรียนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะแบบเอาไป ที่
อ๋อเอาไปใส่ขนมใส่อาหารเวลาไปกินที่นู่นที่นี่ใช่ไหมเขามีช้อนส้อมมาให้ด้วยนะคะเรียบร้อยเก็บช้อนส้อมไว้ด้านบนด้านบนเอาไว้เป็นจานใส่ขนมใส่ข้าวก็ได้นะใส่กระเป๋าเก็บขนมเลยค่ะชิ้นต่อไปค่ะ
ขนม
ไม่ใช่ขนม Diamond Painting Sticker
ฉันจำได้ค่ะฉันจำได้ว่าแม่เขาชอบมากๆจำไม่ได้เหรอแม่ชอบมา
แม่ยังนึกไม่ออกเลยว่าคืออะไร จะไม่ได้
ทุกวันเลยอะค่ะแม่ชอบซื้อมาทุกวันเลยอะค่ะ
โอ้ ใช่ใช่ตายแม่ไม่รู้แม่นึกว่าเขาเขียนว่า Diamond Painting Sticker แม่นึกว่าเป็นสติกเกอร์ที่เราจะระบายสีได้
ครั้งนี้ฉันมาทำด้วยได้ไหมคะ
ได้อุ๊ยไม่ต้องหลายลายแล้วงานเนี่ยแบบเนี้ยพอทำว้ายพอทำเสร็จอ่ะจะสวยมากเลยอะค่ะสวยเลอค่าอันนี้คือลูก
สนุปปี้
ใส่หมวกอวกาศนะคนนี้ชื่ออะไรรู้ปะ
ไม่รู้ค่ะ
เป็นน้องผู้หญิงนะคะ คนนี้ค่ะ
ชาลี
ชาลีบราวน์
ชาลีบราวน์
อุ๊ยเราต้องทำให้ครบทุกอันแล้วก็นี่เป็นน้องนกใช่ไหม
ฉันชอบตัวนี้กับสนุปปี้
เราก็ในแต่ละรูปอะค่ะเขาก็จะมีตัวหนังสือตัว H ตัว C ตัวอะไรอะแล้วเราก็ต้องเอาพวกเนี้ยที่เป็นตัวตามนั้นติดติดติดลงไปเพชรสีนี้คือ A B C D โอ้ อันนี้สนุกมากแม่ชอบ
เป็นเซตเลยค่ะ
ถาดใส่เพชรนะคะแล้วก็มีกาวมาให้แล้วก็มีปากกาที่เอาไว้ใช้
นี่ค่ะเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูเลยค่ะ
ทำลายอะไรคะ
ทำลายสนุปปี้
สนุปปี้ใช้ตัว A D G B ฉันจะเริ่มจากตัวอะไร
ฉันจะเริ่มจากตัวดีค่ะ
มีตัวไม่ดีไหม เอ้าทำไมล่ะนี่จะเริ่มจากตัวดีก็ถามว่ามีตัวไม่ดีไหมงั้นเดี๋ยวให้ฉันทำไปส่วนเราเราก็ดูอย่างอื่นต่อกันว่ามีอะไรอีกต่อไปนี่กระเป๋าใส่เศษตังค์นะคะชาลีบราวน์แบนๆแบบนี้นะคะเป็นพวงกุญแจข้างบนพกง่ายดีแม่ชอบสติกเกอร์เป็นตัวตัวเลยแล้วก็เป็นนูนๆด้วยคือจริงๆเขามีหลายอย่างมากเลยนะมีแบบตุ๊กตากระบอกน้ำไอ้นู่นไอ้นี่อะไรอย่างงี้นะคะนี่เป็นนูนๆมีหลายลายมากเลยนะคะนี่แม่หยิบมาแค่นี้นะเดี๋ยวแม่จะเอามาติด power bank นะคะเพราะ power bank แม่นี่สีขาวๆเกลี้ยงๆเลย
อ๋อ พอเราทำนี้เสร็จแล้วอะค่ะมันก็เป็นสติกเกอร์
ถ้าเกิดข้างล่างมันลอกได้มันก็เป็นสติกเกอร์เลยนะจริงเหรอ
อย่าพึ่งแม่ แม่อย่าพึ่งยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วนี่น่ารักนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเสร็จยังคะ เมื่อก่อนน่ะแม่ทำเวลาไหนเฌอแตมจำได้ไหม
การบ้าน
แม่ทำเวลานั่งเฝ้าเฌอแตมทำการบ้านค่ะเพราะเฌอแตมทำการบ้านนานมากแม่ก็นั่งทำไป
เดี๋ยวนี้
จนหมดจนเสร็จการบ้านก็ยัง
ไม่เสร็จ
ใช่แล้ว
แต่ตอนนี้ยังก็การบ้านไม่ค่อยเยอะแล้วล่ะค่ะ
อยู่โรงเรียนนี้ชิวๆการบ้านน้อยลงอันต่อไปนะคะกล่องเบลเลอร์เลย
โอ้ puzzle อีก
puzzle จิ๊กซอว์นะคะ 1,000 ชิ้น ตึงดึงตึงดึงดึงดึง
อ๋อฉันเคยทำ 100 ชิ้นค่ะที่โรงเรียน
ใช่ไหม หรอ
แต่ว่าพอกำลังจะเสร็จแล้วชิ้นหนึ่งหาย
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ give up
พอทำเสร็จแล้วเก็บไว้ยังไงอ่ะ
ก็เทกลับไป
เล่นที่โรงเรียนพอต่อเสร็จก็เทเก็บใส่กล่องวันไหนอยากเล่นก็ต่อใหม่อย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ puzzle ที่แม่เล่นนะคะแม่ต่อมาเยอะเลยนะต่อมากสุดน่าจะ 1,500 ชิ้นหรือ 2,000 ชิ้นจำไม่ได้ต่อแล้วต่อเลยแม่ไม่แกะแม่ก็คือเอาใส่กรอบแล้วก็ใส่ในห้องนอนในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย Reach for the star
อย่างนี้ก็สนุกดีนะคะ วันนี้ตลกมากเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ตอนกำลังทำแมทอยู่มีอยู่แบบ14อันนะคะ
14 ข้อ
14ข้อใกล้จะเสร็จแล้วก็ happy ใช่ไหมอยู่ดีๆกระดาษมันก็พับไปข้างหนึ่งอะ
แล้ว
เต็มเลย
<laughs> พอกำลังจะเสร็จแล้วเพิ่งเห็นว่ายังมีอีกหลายข้ออย่างเงี้ยหรอทำไงดีใจเลยปะ
ไอ้มันทำงี้ล่ะ
<laughs>
แต่จริงๆแล้วมันเป็น
ของวันพรุ่งนี้
ไม่ใช่มันเป็น
กระดาษ reuse
ไม่
อีกข้างไม่ต้องทำ
แบบ กำลังคิดอยู่มันเป็น
อ้าว
โอ้ย answer อะ
เฉลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ แบบของ puzzle ก็คือหน้าตาแบบนี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะ 1,000 ตัว เยอะๆเต็มๆแบบนี้เลย
นี่ค่ะว้าววิบวับวิบวับวิบวับสนุกจริงๆเลยค่ะควรจะเอามาเล่นกันนะและฉันคิดว่ามันดีกับสมาธิด้วย
สีฟ้าคือตัวดี ถูกต้องค่ะ
How about you have how big is he และไอ้หนูว่า this big <laughs>
ทุกคนค่ะเฌอแตมมีปัญหาเขาแก้มใหญ่
อ้า
<laughs> แล้วเพื่อนๆก็ชอบมาหยิกแก้มแล้วเฌอแตมก็เลยกลุ้มใจที่เราแก้มใหญ่ที่สุดในกลุ่ม
ไม่ใช่พ่อเอ้ยไม่ใช่พ่อแม่มันเจ็บ
คอมเมนต์บอกแม่หน่อยสิว่าเฌอแตมอะแก้มใหญ่ไปหรือเปล่าหรือว่าดีแล้วน่ารักดีหรือว่าควรไปลดแก้มไปฉีดโบท็อกซ์
ไม่เอา
เอาแล้วอยากแก้มมีแก้มไหมอะ
อยาก
เอ้า
ยังไม่อยากให้บีบทั้งวัน
ทำไมโดนเพื่อนบีบแก้มทั้งวันเลยเหรอ
ก็คิดดูทำงี้ทุกวันอะ
<laughs> เขาเอ็นดู เจ็บ
ใช่ไงแต่เจมาทำอย่างเงี้ย
เขาเอ็นดูไงเพื่อนเขารักกลับมาบ้านแม่ก็หยิกแก้มเฌอแตมต่อ แก้มเฌอแตมมันน่ากัดอ่ะเงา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 
ฉันทำเสร็จแล้วค่ะมันวิบวับวิบวับเลยและตอนนี้ฉันก็รู้แล้วค่ะว่ามันเป็นสติกเกอร์ได้
ทำเสร็จแล้วสวยมากเลยค่ะแล้วเป็นสติกเกอร์คือลอกไปติดอะไรก็ได้อันนี้เลิศ
เดี๋ยวฉันทำต่ออีกอันนึงเลยค่ะ
เอาเลยค่ะเอาเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วมีเท่านี้ที่วันนี้แม่ไปช้อปปิ้งมานะคะที่ Miniso นะคอลเลกชัน Snoopy ไปดูกันได้นะคะเพราะว่ามีอีกหลายอย่างเลยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะเราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ